ขอใส่สัญญาณ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ สุภาพบุรุษทางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
สุกิจครับผม
กิจทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
รับจ้างครับ
ลงต่อเนื่องเลยซ้อมฟิตซ้อมมามากกว่าเดิมไหมเนี่ย
เท่าเดิมพี่
เท่าเดิมนะโอเคครับสุภาพบุรุษทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ
ติ่งครับผม
ทำอาชีพอะไรอยู่ติง
เด็กวัดครับ
ลงต่อเนื่องเลยใช่ไหม ฟิตซ้อมมาบ้างไหม
นิดหน่อยครับ
โอเคครับ Fight Club Thailand ของเราไม่มีแพ้ไม่มีชนะลูกผู้ชาย1ต่อ1เท่านั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษใส่ฟันยางครับ ชนหมัดหน่อย ชนหมัด ไป พร้อมพร้อมไป ตบมือได้ครับ เบรก ไป ไป ยกครับ
นอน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 หงายนอนหงาย
ใครพันยางใครพันยาง
ตาลายไหม เป็นยังไงตอนนี้
พยาบาลพยาบาลดูลูกด้วยครับพยาบาลพยาบาลดูลูกด้วยครับพยาบาล
เป็นยังไงเป็นยังไง
จังหวะตามน้ำไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องร้อนเยอะไม่ต้องร้อนเยอะไม่ต้อง ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ไม่ต้องให้ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งมาน้ำแข็งมาเอาน้ำแข็งมา
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เยอะอย่ามือเยอะอย่ามือเยอะ
เฮ้ยน้องขอคนจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังเล่น
ที่มวยหลับเนี่ยให้ดูเห็นแล้วผ่านน้ำแข็งโผล่หัวมันจะฟื้น
ฟื้นเร็วกว่าฟื้นเร็วกว่านี่ฟื้นแล้วเขาฟื้นแล้วโอเคตัวแล้ว
อาจจะแบบว่า
ไปออกนอก
พอลุกได้ปะ
โอเคลุก โอเคลุก
เดี๋ยวมือหน่อยครับ